ค่ะ น่าจะมีความ glow
ทำไมล่วงฝั่งนู้นเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็วตัวตัวหยิบ
น้ำหยิบน้ำก่อนพี่พีทน้ำ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
คืออะไรอ่ะ
ขาตั้งขาตั้ง
เดี๋ยว
ไม่ก็
โอ๊ย
ขาตั้งก่อน
ทำไมอ่ะ
ตั้งหักเหรอ
โต๊ะไหลลงไปเลยทั้งโต๊ะเลย
ไม่ดีหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้อยู่ดีมันก็ร่วง
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกขาหรอ
ตอนแรกอะเห็นแล้วนะว่ามันเอียงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเอียงเพราะอะไร
พี่ขอโทษ
ก็เลยไม่ได้ถาม
ล็อกไว้
โอ้หนูเจ็บอ่ะหนูได้รับบาดเจ็บว่าป่านี้ของหนูอะไรที่โดนใหม่
โอ้ my god
แม่ฉัน
ทุกคน
ฉันจับมือถือมาเลย
เอาทิชชู่หน่อย
แหวก
ช่วยด้วย
พุดเนต
เลยด่วนกลางไรค่ะตกพับกลาง
ร้านพังค่ะ
ช่วยด้วย
ร้านพังค่ะ
ทางของอย่างลง
earthquake สุด
ร้านพัง
ฉันยกอันนี้
ร้านพัง
ๆ What's going on
ถล่ม
โอ้ไปหมดแล้ว
Oh my
ทำไมทำไมน้ำมันจะใส่หัวฉันวะ
god
ดีนะผมเก็บไม้ไว้ได้หนึ่งตัว
ไม่แต่ตอนแรกอะหนูเห็นแล้วนะว่า
พี่พีทรู้ก่อนต้องรู้ก่อนบ้านน้ำมันหก
ใครอ่ะเออปูเอ้ยคิวคิวคิวแบบ
โอเค ได้แล้วครับ
พี่พีทไปไม่ทันทุกคน
เคส
ไม่ได้ตั้งตัวไปไม่ทัน
เอามันเคส
ได้ครับ
เบสิตเล่นเราแล้ว
แกะเคสก่อน
ดีนะไม่มีอะไรแตก
อ่ะใครออม energy มาค่ะ
ดีนะไม่มีอะไรแตกลูกค้าผมเนี่ยพี่แก้มค่ะน้องแก้ม
อุ้ย
อันนี้คือ
อันนี้ไม่ใช่แต่อันเนี้ยใช่
ให้คนดูตื่นนะคะไม่มีอะไรค่ะ
อุ้ย
ไม่มีใครตอบ
นี่ค่ะมีด้วย
แล้วยังไงครับ
มันเป็นรอยเลยอ่ะ
เทกระจาดไปเลยนะ
พี่บุ๋มไปล้างก่อนไหม
เทกระจาดของแท้เป็นอย่างนี้เอง
แรงมากนะ
มันหนักอะไรอ่ะ
น่าจะไม่ได้ล็อก
พี่พีทสองไม้สองมือ
ใช่ใช่มันเพิ่มมันให้เพิ่มยอดคงเหลือได้ ให้เราใส่บาทไปเลยนะฮะ
ขายดีเกิน
ขายดีเทน้ำเทท่า
ถ้างั้นต้องช่วยกดแล้วล่ะค่ะ
เออ
มันจะได้ต้องเทน้ำเทท่า
ใช่ใช่มันน่าจะเป็น add add ยอดนี่แหละครับ
ฮะไม่หนูไม่ได้
ใส่ใส่เงินบาทเข้าไปเลยถูกไหมครับ
คุณแม่เมื่อกี้มีใครเท้าโตป่ะ
มีใคร
ไม่มี
ถามคนดู
หมื่น
ไม่รู้เลย
หมื่น
เพราะว่าหนูจับไอ้นี่อยู่
กำลังจับไฟกันอยู่สองไอ้นี่เซรั่ม
จับโอ้จับของเซรั่ม
ใครอยู่ตรงนี้คนนั้นแหละ
พี่ปูค่ะพี่ปูอยู่ใต้โต๊ะเมื่อกี้
ไม่แล้วทำไมตัวไม่จับโต๊ะอ่ะ
หนูไม่ได้จับ
มันส่องไฟอยู่
ไม่แต่แขนหนูเขียวแดงแล้วนี่
เกี่ยงกันเองละแล้วคน
ไม่ไม่มีใครโดนอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
คุณแม่
แล้วน้ำหกจากอะไรอ่ะ
หนูได้รับบาดเจ็บ
จากกระป๋องของบุ๋มไง
ไม่แล้วหนูจับ
พี่พีทพี่พีทพูดไมค์เข้า
ไม่โดนด้วยซ้
ไมค์เข้าพี่พีทเอาไมค์มาอยู่กับฉันหน่อย
ทิชชู่แห้งมาอีก
นี่นี่นี่
ฉันฉันไม่รู้แต่ฉันคว้าโทรศัพท์อยู่ที่ไรอ่ะ
ไม่รู้หลับ
คว้าเสาอะฉันไม่รู้ว่าฉันคว้า
แล้วแม่ค่ะแดกดูดิ
ก็เอาเป็น
โทษนะดู
หนูหนู
อ่ะเอาเป็นว่าอีตัว
อ้าว
birthday บิ๊ก
สวยแล้วไม่เห็น
โตนี้เริ่มสั่นคลอแล้ว
เอาใช่อันนั้นอันนั้นล็อกยังครับ
บริหารมาบอกว่าโต๊ะเรา
โดนแน่
โต๊ะเราล็อกยังนะ
โตดูก็โดนแน่
ไม่เป็นที่มาของคำว่า
ตัวตัว แล้วไม่บุ๋มคนเดียวเลย เสียใจ
ตื่นยังตื่นกันยัง
ตื่นเลย